ค่ะที่ได้รับร้องเรียนนะคะจากลูกบ้านนะคะก็คือมีการใช้เสียงนะคะจากมัสยิดที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านนะคะลูกบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้นะคะเพราะว่าเวลาพักผ่อนนะคะก็ไม่พอเสียงค่อนข้างดังมากเลยนะคะก็จากหลักฐานที่เราได้มาค่อนข้างชัดเลยก็เลยพามาลงดูพื้นที่นะคะว่าจะมีการปรับแก้ตรงไหนได้บ้างนะคะเพื่อที่จะได้อยู่กันได้แบบ ตลอดไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังด้วยนะคะ
ตอนแรกที่มาซื้อเนี่ยก็คือทางเซลล์ไม่ได้แจ้งเลยค่ะ แต่ว่าตัวเราเองเราก็สำรวจพื้นที่อยู่แล้วว่าโอเคตรงนี้มีมัสยิดไหมมีวัดมีโรงพยาบาลอะไรต่างๆหรือเปล่า ซึ่งในตอนแรกเราก็ได้ยินเสียงซึ่งเราพอรับได้เสียงมันเบามันไม่ได้แบบดังขนาดนั้นเหมือนตอนนี้ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งในตอนนี้มันก็คือดังกว่ามากเลยทั้งที่บ้านอยู่ไกลแบบสุดทางนู้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
เปิดวันหนึ่งกี่เวลาคะ
ก็5เวลาเริ่มต้นตั้งแต่ตี 4:20 กว่าไปจน1 ทุ่ม2 ทุ่มอะค่ะรบกวนต่อการทำงานของเราเพราะว่าเรา work from home แล้วทีเนี้ยเวลาเราต้องใช้สมาธิในช่วงกลางวันนะคะมันก็จะมีเสียงละหมาดเข้ามาบางทีก็
อ่า
ดังเล็ดลอดกำแพงมาเลยก็คือทำให้เราเกิดสมาธิหลุดไปบ้างเข้าใจค่ะเราเข้าใจคือเราไม่ได้ว่า ละหมาดไม่ได้คือเราเคารพในศาสนาของเขาอยู่แล้วซึ่งทุกๆศาสนาก็คือมี ลัทธิธรรมเนียมอะไรต่างกันไปแต่ทีเนี้ย ปัจจัยหลักคือมันอยู่ที่ระดับเสียงซึ่ง ถ้าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขเนี่ยหมายความว่าทางมัสยิดเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม
อืม
หรือทางวัดก็เบาเสียงลงหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หมายความว่าเกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรเลยค่ะ
ของ ภาคจำเป็นสำหรับอิสลามเนี่ยมันจะมีอยู่5ประการ
ครับ ครับ
5ประการนี้มันจะมีประการหนึ่งประการสำคัญคือการละหมาดนี่แหละแต่วันละ5ครั้ง
อืม
วันละ5วักตูเขาเรียก5วักตู
อืม
วักตูที่แรกนั่นก็คือก่อนที่ตื่นนอนมานี่ก็คือประมาณตี 5หรือตี 4:30ช่วงเนี้ยมันจะมีประมาณเนี้ยตี 4:30
ครับ ครับ
แล้วก็อีกตอนหนึ่งมันจะมา เขาเรียกตะวันคอยเนี่ยช่วงนี้แหละช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าละหมาดซุรีเขาเรียกละหมาดบ่าย
ครับ อืม ครับ
ทั่วไปเรียกละหมาดบ่ายก็ได้
ครับ
แล้วก็ไปหลังละหมาดอัสรีอัสรีนั่นคือตะวันคอย
ครับ
ตะวันคอยนี่หมายถึงว่ามันจะมีเวลาของ
อืม
ที่ภาคบังคับของอิสลามจะต้องทำ
ครับ ครับ
แล้วประการต่อมานั่นก็คือช่วงเวลามักริบมักริบนี่ก็คือตะวันตก
อืม
ตะวันตกเนี่ยมันจะมีอีกทีแล้วก็ไปประมาณ2 ทุ่มถัวเฉลี่ยแล้วตอนนี้ก็2
ครับ
ทุ่มหย่อนๆไม่ถึง 2 ทุ่มดิเรียกว่าละหมาดอิชาอิชานี่มันก็
ครับ
อยู่ในระดับนี้แหละก็ 5 วักตูที่ภาคบังคับที่มุสลิมทุกคนจะต้องทำแล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
เขาเรียกภาษาเราเรียกฟัดดูอิน
ครับ
มันเขา ภาคบังคับสำหรับตัวของบุคคลเลย
ครับ ครับ
ที่ศาสนาบังคับมา
อืมอืม
คือเสียงเป่าประกาศเนี่ยมันจะออกไปเสียงดังทั้งหมด
ครับ
ประมาณ5 นาทีนะถัวเฉลี่ยประมาณ3 นาทีแหละไม่ถึง5 นาที
ครับ
ประมาณนั้นแต่เวลาในช่วงการทำละหมาดจริงๆบางทีคนใช้เสียงเนี่ย
อืมอืม
ไม่ได้ใช้แล้วเสียงภายนอกอะไม่ได้ใช้แล้ว เป็นเสียงภายในมันจะทำไว้หลายระบบที่เครื่องขยายเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดออกแล้วก็ทำเป็นเสียงภายในแล้วก็
อืมอืม
ใช้เป็นระบบเอาเฉพาะคนนี้ให้ได้ยินอยู่ข้างในนี่อย่างนี้ตลอดอย่างนี้ตลอดแล้วก็เครื่องเสียงนี่ก็จะปล่อยมาอย่างนี้
ครับ เคยมีปัญหา ครับ ครับครับครับ
50 กว่าปีก็ปล่อยมาอย่างนี้แหละ
อืมไม่เคยมีใคร
ไอ้แต่นี้ว่ามันอาจจะมีดังนิดนึงค่อยมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปกติอาจจะมี
อืมอืม ครับครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ